อลังการสมฐานะเชอรี่เข็มอัปสรต้องบอกว่าเป็นนักแสดงดีกรีนางเอกที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยค่ะนางเอกขวัญใจของทุกท่านเชอรี่เข็มคุณดีคนเดิมถ้าหากใครติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวเธอคงจะพอเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆว่าเธอไปทำอะไรที่ไหนอยู่กับใครโดยเฉพาะเคล็ดลับในการดูแลตัวเองเลยค่ะมักจะอัปเดตแบ่งปันให้เพื่อนๆเห็นโดยเธอมีวินัยและความพยายามกินคลีนดื่มน้ำด้วยแบบว่าน้ำพักและธัญพืชที่อุดมไปด้วยคุณค่าและใช้เวลาความตั้งใจวันนี้จะพาไปส่องบ้านของเธอ Slow Life การใช้ชีวิตอบอุ่นกับครอบครัวใหญ่บ้านหลังใหญ่สวยหรูร่มรื่นสไตล์นางเอกรักอนุรักษ์ธรรมชาติจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะแล้ววันนี้นะคะทางทีมงานเองไม่พลาดเก็บภาพบ้านของเธอมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงกับบ้านที่เธออยู่มาติดตามชมภาพกันค่ะ